เล่าเรื่องก่อนนอน ค่ำคืนนี้ให้เราได้ส่งคุณเข้านอน เล่าเรื่องก่อนนอน อี พี แรกวันนี้ เรานำเรื่องเล่าจากคุณตาที่อาศัยอยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำโขง ที่ท่านจะชอบเล่าให้เด็กๆฟังก่อนที่จะนอน เป็นเรื่องของพญานาคสร้างแม่น้ำมูลและแม่น้ำโขง เรื่องจะเป็นมายังไง เราไปฟังกันดีกว่า นานมาแล้ว มีพญานาคสองสหายที่แบ่งอาณาเขตการปกครองดินแดนกัน คือพญาศรีสุทโธนาคราช และพญาสุวรรณนาค พญาศรีสุทโธนาคราชนั้น มีนิสัยใจร้อน หุนหันพลันแล่น และมีนิสัยเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ส่วนพญาสุวรรณนาคนั้น มีนิสัยอ่อนโยน ละเอียดละออถี่ถ้วนในการกระทำของตน พญานาคทั้งสองนั้นมีบริวารไพร่พลฝ่ายละห้าพันตนเท่าๆกัน อยู่ร่วมกันอย่างผาสุกและมีน้ำหนึ่งน้ำใจอันเดียวกัน เวลามีอาหารก็แบ่งปันกัน และเป็นมิตรแท้ที่เกื้อกูลกันในทุกๆเรื่อง พญานาคทั้งสองนั้นได้ให้คำมั่นสัญญาร่วมกันไว้หนึ่งข้อว่า ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกไปล่าสัตว์หาอาหาร ก็ขอให้อีกฝ่ายนั้นอยู่รักษาบ้านเมือง เพราะเกรงว่าบริวารไพร่พลของตนนั้นจะกระทบกระทั่งกัน จนเกิดการสู้รบกันได้ วันหนึ่ง พญาศรีสุทโธนาคราชพร้อมบริวารได้ออกไปล่าสัตว์หาอาหารอยู่ในป่า สามารถล่าช้างป่าตัวใหญ่ได้หนึ่งตัว จึงแบ่งไปให้อีกฝ่ายครึ่งหนึ่ง ทำให้พญาสุวรรณนาคพร้อมบริวารได้กินเนื้อช้างอย่างอิ่มหนำสำราญกัน และเมื่อถึงฝ่ายที่พญาสุวรรณนาคและบริวารของตนจะต้องเป็นฝ่ายออกไปล่าสัตว์หาอาหารบ้าง แต่วันนั้นล่าได้เพียงแค่เม่นตัวเล็กๆเพียงตัวเดียว พญาสุวรรณนาคนั้นก็ทำเช่นเดียวกัน คือแบ่งอาหารให้ครึ่งหนึ่ง แต่ด้วยความที่พญาศรีสุทโธนาคราชนั้นไม่รู้จักเม่น จึงคิดว่าอีกฝ่ายนั้นแบ่งเนื้อเม่นให้ตนเพียงนิดเดียว เพราะด้วยความที่ขนเม่นนั้นยาวกว่าขนช้างหลายเท่าตัว จึงทำให้พญานาคสองสหายนั้นต้องมาทะเลาะกัน จนถึงขั้นท้ารบกันเลยทีเดียว การต่อสู้ของพญานาคทั้งสองนั้นได้กินเวลายาวนานจนมาถึงเจ็ดปี แต่ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยที่จะสามารถชนะเด็ดขาด การสู้รบนี้ทำให้เกิดความเสียหายต่อสัตว์น้ำน้อยใหญ่ จนเรื่องนั้นไปถึงหูของพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่แห่งเหล่าเทพเทวดา พระอินทร์จึงได้เสด็จลงมาเพื่อห้ามนาคทั้งสองนั้นหยุดสู้รบกัน โดยพระอินทร์นั้นได้ออกอุบายให้นาคทั้งสองนั้นแข่งกันสร้างแม่น้ำว่าใครจะสามารถสร้างแม่น้ำได้ยาวมากกว่ากัน โดยมีจุดแบ่งเขตอยู่ที่วัดโขงเจียม หรือจุดชมวิวแม่น้ำสองสี พญานาคทั้งสองนั้นได้นำไพร่พลและบริวารของตนไปสร้างแม่น้ำตามคำสั่งของพระอินทร์ โดยพญาศรีสุทโธนาคราชนั้นสร้างแม่น้ำด้วยความรีบร้อน ทำให้แม่น้ำสายนั้นคดโค้งและตื้นลึกไม่เท่ากัน ระหว่างแม่น้ำนั้นก็มีช่องที่แคบและในบางช่วงก็กว้าง ทำให้แม่น้ำสายนี้ ชื่อว่าแม่น้ำโค้ง หรือเป็นที่รู้จักกันดี ในนามว่าแม่น้ำโขงนั่นเอง ส่วนพญาสุวรรณนาคนั้นสร้างแม่น้ำด้วยความพิถีพิถันตลอดทั้งสาย แม่น้ำสายนี้ตื้นลึกเท่ากัน คู่ขนานกันไป ไม่มีช่องที่แคบ หรือช่องที่กว้างกว่ากัน แม่น้ำสายนี้ก็คือแม่น้ำมูล พอถึงกำหนดการ ผลปรากฏว่าพญาศรีสุทโธนาคราชนั้นเป็นฝ่ายชนะ เพราะสร้างแม่น้ำได้ยาวกว่า พระอินทร์จึงได้ประทานปลาบึกให้เป็นรางวัล จึงทำให้ปลาบึกนั้นอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงเพียงแม่น้ำแห่งเดียวในโลก จากนั้นพญานาคทั้งสองก็ได้สร้างเมืองบาดาลใต้แม่น้ำที่ตนสร้าง และปกครองให้อยู่อย่างสงบ จนมาถึงทุกวันนี้ ก็จบไปแล้วนะคะ กับเล่าเรื่องก่อนนอน ในวันนี้ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ